จากอดีตส่วนเกินแมนยูเตรียมต่อสัญญาหนึ่งแข้งที่เคยเกือบโดนขายทิ้งก่อนกลับมามีอนาคตใหม่ เดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเปิดฉากเจรจาอย่างเป็นทางการเพื่อต่อสัญญากับอารอนวานบิสซาก้าแบ็คขวาวัย ยี่สิบห้า ปีในช่วงปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังกลับมาโชว์ฟอร์มได้ประทับใจเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์อารอนวานบิสซาก้าเคยตกเป็นข่าวว่าเตรียมถูกแมนยูขายทิ้งตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วโดยมีคริสตัลพาเลซอดีตต้นสังกัดในศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมดึงตัวกลับไปชุบชีวิตแต่เจ้าตัวก็พิสูจน์ตัวเองจนชนะใจเทนฮากได้สำเร็จ ก่อนมีส่วนสำคัญในการช่วยปีศาจแดงคว้าแชมป์ลีกคัพซึ่งเป็นถ้วยใบแรกในรอบ หก ปีของสโมสรและจบอันดับ สาม พรีเมียร์ลีกตีตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับอารอนวานบิสซาก้ากำลังจะหมดสัญญากับแมนยูในเดือนมิถุนายนปีหน้าแต่ยังมีออปชั่นต่อเพิ่มอีกหนึ่งปี อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าปีศาจแดงพร้อมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้และเพิ่มค่าเหนื่อยจากเดิมที่ได้รับในตอนนี้สัปดาห์ละหนึ่งแสนปอนด์ สี่จุดสี่ ล้านบาทอีกด้วย